กบต้มกบป่น ขั่วพริกใส่หัวหอม เมื่อสุกแล้วก็มาตำตำให้ละเอียดตำพริกให้ละเอียดก่อน
แซ่
ตำเนียแซ่บๆต้ม
บๆเพราะว่ากระดูกเวลานั้นเราคุยมันสิอั่นบ่แซ่บเดะมันสิอั่นมาคาคำเข้าเรา
อืม
สิได้คุยแซ่บๆโอ้นี่นะคะ คือการ แกะเนื้อกบ แกะเนื้อกบต้มแล้วเอามาใส่ครกโอ้มันตับ
อันนี้
เป็นตาแซ่บแท้
เอา
เสร็จแล้วแล้วก็ตำ
จะตำแล้วที่บันเสร็จแล้วตำ
อืม อืม
ตำให้ละเอียด
เครื่องมีหยังแหน่ก่อนนะ
เครื่องก็มี หอมมีซี่หอม ที่ที่ขั่วนะเข้าไปนั่นโอ้นี่ก้างมันเอาออกก่อน เอาออกบ่เบิด
เอาไปคั่วบักพริก แล้วก็
ว่าพริกขั่วหอมใส่กัน
หัวหอมบ่
เอ่อหัวหอมกับพริกขั่วใส่กันขั่วแล้วก็มาตำให้ละเอียด
แล้วก็มาใส่เนื้อกบ
กบเราก็ต้มให้สุก ให้เปื่อย
ต้ม ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่
แล้วก็มาคลุก มาตำใส่กัน
อ่าเห็ดตับหอมกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะคะ
ใส่กบใส่น้ำปลาแดกต้ม ประมาณนี้เด้อ นี่ ก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวคือผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่หลายใส่หลายก็แซ่บหลายนัวหลาย ตำเข้ากัน แล้วก็เอาน้ำน้ำที่ต้มกบสุกนี่ล่ะมาเทลง
น้ำต้มกบ เฮ้ย น้ำซุปนะคะ น้ำซุป ที่เราได้จากการต้มกบ น้ำต้มกบ
ต้มกบเนาะใส่น้อย
ใส่อีกกะนะมันแข็ง
มันแข็งโพด
มันแข็งโพด แต่ว่าใส่หลายบ่ได้เดะ คุยแล้วบัดทีนี้คำเข้ามันสิเหี่ย
อืม
สิโยด เออ ใส่ปลาแดกใส่น้ำ มันสินัวนำปลาแดกกับอันน้ำต้มกบนี่ล่ะ ต่อไปก็คือ
ต้นหอม
ต้นหอม ซอยเข้าไปบัดทีนี้ อ่า หอมหอม เข้ากัน
ต้นหอม
เมนูป่นกบวันนี้
ป่นกบ
กบนามันมัน
แล้วก็ใส่ซี่หอม
ใส่ซี่หอม อันนี้ปลูกเองเก็บมานา
ซี่หอมปลูกเอง ต้นหอมก็ปลูกเอง
ผักบัวปลูกเอง ผักชีหอมปลูกเอง หมากพริกปลูกเอง
ของมาจากนา
มาจากนา
ถ้วย
ว้าว
หน้าตาสวยบ่
แซ่บหอม
กบ
หอมพริกอันขั่ว หัวหอมขั่วนี่หอม หอมขึ้นมาคักเลย
อืมนี่ มาเด้อ มากินป่นกบเด้อ กินข้าวงายกับป่นกบ